ของ bye bye แคมป์ภูชีฟ้ายังคะ ไปแล้วแคมป์ภูชีฟ้า bye bye ไปเราไปซื้อสตรอเบอรี่ให้ยาย่าหนูเรียกเองไหม
ต้องกินด้วย
กินด้วย
ด้วย
ป่ะเลือก โอ้โหสตรอเบอรี่
ฉันซื้อกลับไปกินเขียว
อันนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวไปเอาแดง
หนูได้ไหน
เนี่ย
โอเค อ่ะกินให้ดูหน่อย เปรี้ยวเหรออะไรกินอะไรก็เปรี้ยว จ๋อง จ๋องตอนนี้อยู่ไหนคะ
ดูตรงนี้ค่ะ
ดอยผาตั้ง กำลังจะขึ้น ดูนี่มีของมีอะไรไหม ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะขี่ม้าขึ้นไปใช่ไหม
ฮะ
โอ้โหมันกินใหญ่เลย
อ๋อ103นี่เดินนี่กี่
นี่เดี๋ยวเราจะขี่ม้าตัวนี้ขึ้นไปโอเคไหมคะ
แล้วช่องเขา
แล้วไอ้ตัวนี้มันชื่ออะไรอะพี่ อะไรนะ ไอล่า ของเล่ไอล่าหน่อย ถึงแล้วที่แรก ช่องผาขาด ที่ไหนนะของ
ผาขาด
<laughs> ไม่ใช่ขาขาดผาขาด โอ้สวยไหมน้องโด่ง ช่องผาขาด ผาขาด
ผาขาด
<laughs> ช่องอะไรนะขออีกที
ผาขาด
อะไรนะคะ
ไปต่อ102ค่ะ
เย้ โอ้โห โอ้โหเหมือนขี่ม้าขึ้นท้องฟ้าเลยของ จับแน่นๆนะขอ ถึงแล้วของ อะไรผาอะไรหาป้ายผาอะไร ผาอะไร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 ระวังตกนะผาอะไรผาอะไร
102
ไหน ว้าว ถ่ายรูปหน่อยไหม ไปตามไป เรียกไอล่าก่อน
ไอล่า
ไอล่า ขึ้นเดี๋ยวมาอุ้มผาขึ้น ไป เอาไปไอล่านี่ ขอไอล่าทำอะไรคะ อือหือ ต้องเก็บกวาดด้วยใช่ไหมพี่ <laughs> ดูม้าตัวเล็กหน่อยมีม้าตัวเล็กด้วยค่ะ จับได้ไหมของ ป้าบอกจับได้ลองจับดู จับแก้มดู
ใกล้ๆนี่
จับได้ จับเลย ของสวัสดีครับป้ายัง ค่ะ เมื่อกี้บอกป้าว่าอะไรนะอะไรนะม้าขยับ คืออะไรนะ
ม้าขยับหางแล้วป๊าป๊าดูไม่ทัน
อ๋อม้าขยับหางแปลว่าอะไร
แปลว่าหมาดีใจ
แปลว่าม้าดีใจ โอเค แล้วไปขอบคุณอาล่ายังนะอาล่าไปไหนแล้วนะขอบคุณยังขอบคุณอาล่าตรงนี้ก็ได้บอกอาล่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนูอาล่ากินข้าวอยู่เนอะ อ๋อมันตัวสีดำไงเมื่อกี้ไปขี่ม้าเป็นไงคะมาพูดกับกล้อง
ตอนลงมันเสียวเลย
ตอนลงกับตอนขึ้นอันไหนเสียวกว่ากัน
ตอนลง
ตอนลงเสียวกว่าเหรอ ได้อะไรมาคะ
เปลือกก็หวานดี
<laughs> อร่อยไหม ไหนมันแกะไงไหนแกะให้ดูหน่อย เอาเว้ยเอาเว้ย หักไหมน่ะฟัน ป้าแกะให้ไหมโอ้เนื้อสีขาวด้วยนะ วันนี้จะได้กินไหม
ได้กิน
วันนี้ได้กินนะ อ้าวเดี๋ยวไปละ ของอะไรเนี่ย โหเท่ว่ะเนี่ย ของมาแล้วมาแล้ว มันโห วันนี้เราได้มาแค่ 3-4 อย่างเพราะว่าหมดร้านแล้ว เก่งมาก มือบังเอามือบังเอามือบังข้างหลัง
บังบังบังไหน
ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้เอาไป
บังนี้เหรอ
มันจะได้โฟกัส
อ๋อ
<laughs>
A few moments later.
สวัสดีค่ะโลกของเจ้าของค่ะ
มาทำอะไรคะ
มาปล่อยโคมไฟ
ปล่อยกับใครคะ
ปล่อยกับพ่อเอกกับป๊าป๊าค่ะ
โอเคพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อธิษฐานเร็ว
เราก็ไม่อมข้าวเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน
มีแต่คนรัก
มีแต่คนชอบ
มีกัลยาณมิตรที่ดี
เตรียมตัวจะลอยแล้ว
ในปี64นี้ด้วยเถอะค่ะ
ในปี64นี้ด้วยเถิดค่ะ
ขอให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆ เอาลูกอะ จับตรงนี้ ป้าจิ๋วก็พูดไม่เป็นหรอก ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ของน้องลิลินด้วย
อาลิลินพ่อเอ็ดอวยพร
เรียนหนังสือเก่งๆนะอย่าดื้อ อย่าซน
ให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดกับ
กินข้าวเยอะๆ
ทำอะไรคะเนี่ยทำอะไรกันทำ
อ้าวปล่อยโคม
แต่
อะไรกัน
ไฟค่ะ
ปล่อยโคมไฟ
ย่าอวยพรเร็ว
สิ่งไม่ดีให้ตกไปกับโคมไฟให้โคมไฟเอาขึ้นบนท้องฟ้าเลย ต่อไปก็มีแต่สิ่งดีๆมาในชีวิต ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ให้เด็กก็เป็นเด็กดี
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ผู้ใหญ่ก็มีโชคมีลาภมีอายุ มีร่างกายแข็งแรง อุ้ยมีเด็กมาแจมด้วย
มันจะลอยยังไหนลองเช็คดู
จะขึ้นแล้วมันจะขึ้นแล้ว
ของจับให้ยาย่าจับดิ แม่อวยพรรับยัง
ให้ตั๊บมีความสุขมากๆ ปีใหม่นี้ ให้ตั๊บร่ำรวยเฮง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 สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรง คิดอะไรก็ขอให้สมดังใจปรารถนา สิ่งไม่ดีก็ไปกับโคมไฟเลย ไปเลย ไป ไปเลยสิ่งไม่ดีไป มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาปีใหม่นี้ บ๊ายบาย เด็กบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายโคมไฟด้วยบ๊ายบาย
คลิปนี้จบแล้วมาเที่ยวบ้านยาย่าสนุกไหมคะ
สนุก
สนุกไหม
สนุกมาก
สนุก
คลิปนี้จบแล้วถ้าชอบคลิปนี้ถ้าชอบช่องนี้อย่าลืม
เลย ทำ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โลกของเจ้าของด้วยนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย